มาหาปู่แล้วปู่บอกถามปู่อายุ 94 ปู่บอกไม่ถึง 94 93 ย่าง 94 7 เดือน 9 ปี 7 เดือนอะไรเนี่ยแหละแล้วก็เลย
93 7 เดือน
จดไปซื้อ 937 แต่ว่ามันไม่มีตัวหลังไงไปได้ตัวหน้า
แล้วก็ได้แล้วก็ซื้อ94ใบหนึ่ง ก็เลยถูกวันที่5
เอาไปตรวจแต่เราเอาแค่3ตัวของปู่ไปไงแต่มันได้เป็นรางวัล ก็เลยซื้อน้ำให้ของปู่
ครับ
ถูกรางวัลที่ห้าเลย
รางวัลที่5
โอ้รางวัลที่ห้าเลยครับโชคดีมาก
ได้เท่าไหร่รางวัลที่ห้าได้เท่าไหร่
20,000เอง
ได้20,000โอ้
จ้า
มาจัดด้วยกันครับถวาย
ถูกอีกหนูก็มาหาปู่อีก
<laughs> ไม่ถูกก็มา
จะมาคิดว่าจะมาอาบน้ำมนต์หลวงปู่ วันที่มาพอดีจังหวะที่ไม่ใช่วันที่อาบน้ำมนต์ ก็ เลยได้แค่เจิมหน้าผาก ขอพรจากหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าอายุ94แล้วก็พูดอีกทีว่า93 จุด93 7 เดือน เสร็จแล้ว พอดีผมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้มา94มาใบหนึ่งก็เลยถูกรางวัลที่5ครับบนบารมีหลวงปู่ใช่
ครับวันนี้เลยมาทำบุญเยอะเลยครับ
ครับ
ไม่มาหาปู่ไม่เคย
ก็เอาน้ำมาถวายหลวงปู่
ครับ
แล้วก็ผลไม้บ้าง ครับผม
ครับ